สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าโอซาก้านะ เราจะไปที่เกียวโต station ก่อนแต่เดี๋ยวนั่งไปโอซาก้ากัน
เรากำลังเดินทางเข้าโอซาก้ากันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่เกียวโต station ก่อนเพื่อซื้อตั๋วรถไฟของฮารุกะ
ฮารุกะซื้อตั๋วเรียบร้อย
โดยราคาตั๋วจะอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนนะครับ และจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีครับ
ตอนนี้เราก็เพิ่งลงรถไฟฮารุกะอยู่ที่โอซาก้านะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเอารถแล้วก็เข้าที่พักกันก่อน
ใช่ค่ะ
เอาพวกสัมภาระไปเก็บก่อน
ไปเก็บ แต่ว่าก่อนจะเอารถได้ก็ประมาณบ่ายโมงตอนนี้อีก
อืม
หนึ่งชั่วโมงจะหาอะไรกินแถวรถมารอรับรถนะคะ ป๊าป๊าก็กำลังทำเรื่องเอารถอยู่ คือจะบอกว่ากว่าจะมาถึงนะคะ ใช้เวลาไป สี่สิบสามนาที ปกติบอกว่าเดิน สิบสอง นาทีไม่จ้ะ ไม่มีอยู่จริง เพราะว่าหลง ตอนนี้เรารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางไปยังอ่าวัด
คัตสึโอจิ
วัดอะไรนะ
คัตสึโอจิ
วัดคาสึโอจินะคะ
วัดวัดดารุมะแดงๆอ่ะ
วัด อ่าวัด หรือว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็เรียกว่าวัดดารุมาจิว่า เป็นวัดที่อันนี้ตั้งใจเลยว่าจะต้องไป เพราะว่าเขาบอกว่า
ขอความสำเร็จเหรอ
ใช่ ขออะไรก็คือสำเร็จทุกประการ แล้วทีนี้ก็อยากจะไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดคัตสึโอจิแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่วัดกัน วัดอยู่บนเขาเลยนะ
ต้องบอกว่าวัดนี้อยู่บนเขาเลยนะ การเดินทางมาก็จะมีอยู่ สาม แบบครับ คือเช่ารถมาหรือนั่งแท็กซี่ และอีกแบบหนึ่งคือนั่งรถบัสครับ แต่รถบัสอาจจะต้องดูรอบเวลากันดีๆนะ
ถึงแล้วนะครับ จะได้ใบสแตมป์มากับสแตมป์แต่ละจุดนะครับ นี่
เข้ามาเราก็จะได้ stamp card มานะครับ เป็นกิจกรรมของวัดให้เราได้สแตมป์ในแต่ละจุด ทั้งหมดก็จะมี หก จุดนะ ถ้าเราสแตมป์ครบเมื่อไหร่เราก็จะได้การ์ดเป็นรูปดารุมะเลยนะครับวัดคัตสึโอจิเป็นวัดที่ตั้งอยู่เมืองมิโนะในจังหวัดโอซาก้า ที่นี่มีบรรยากาศที่เงียบสงบและจุดเด่นของวัดนี้ก็คือตุ๊กตาดารุมะ เป็นตุ๊กตาที่มีลักษณะตัวกลมๆแดงๆ ที่เชื่อกันว่าช่วยให้พรในเรื่องของความสำเร็จและการตั้งเป้าหมายของเรา ผมว่าวัดนี้น่ารักดีนะ เขามีกิมมิกอะเดินไปทางไหนก็จะเห็นพวกตุ๊กตาดารุมะตามจุดต่างๆทั่วบริเวณวัดเลย
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ ขายตัวตุ๊กตานะครับ
พอเราได้ตุ๊กตาดารุมะมานะครับ ก็มาเขียนพรหรือสิ่งที่เราอยากจะได้ แล้วก็วาดตาดำลงไปหนึ่งข้าง และเรื่องสายมูแบบนี้หม่ามี้เราไม่พลาดแน่นอนครับ ออกมาจากวัดก็จะกลับมาโรงแรมที่เราพักกันก่อนนะครับ รอบนี้เราพักกันที่ Dynasty Hotel
ด้านล่างก็จะมีเซเว่นครับสสะดวกดี
ในบริเวณนี้ก็จะเดินทางสะดวกนะครับ เพราะมีสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลย
ส่วนใครที่เอารถมาก็ติดต่อโรงแรมได้นะ เพราะว่าเขามีที่จอดรถให้ นี่ส่วนผมก็จอดตรงนี้ ตกคืนละ สองพันสองร้อย เยนนะครับ
ตัดมาที่โดทงบุรีนะครับ นี่ก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะหาอะไรให้ลูกชายกินก่อน
ยากิโซบะ
และแน่นอนครับใช้เวลาเลือกไม่นานแล้วก็จบที่เมนูเส้นเหมือนเดิม
สองคนค่ะ น่ากินมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โดทงบุรีนะครับ เป็นย่านไทม์สแควร์ในโอซาก้าที่เต็มไปด้วยความบันเทิงและแสงนีออนแบบเต็มตา ซึ่งที่นี่ก็จัดเป็นสถานที่ยอดฮิตในโอซาก้านะครับ ที่ใครมาก็ต้องแวะมาดูมาสัมผัสกับบรรยากาศยามค่ำคืน ส่วนตัวผมมาที่นี่แล้วรู้สึกตื่นตาตื่นใจนะ ผู้คนก็คึกคักของกินของช็อปก็มีตลอดทางเดิน ต้องบอกว่าโคตรเพลิน และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นป้ายกูริโกะขนาดใหญ่ที่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาถ่ายภาพเช็คอินกันอยู่ตลอด บรรยากาศโดยรวมคือชิลมาก เดินเล่นหาของกินริมแม่น้ำนี่มันฟินสุดๆครับ ตรงนี้จะเป็นตึกดองกี้นะครับ อยากได้อะไรที่นี่มีหมด ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าของใช้ ตรงนี้มีหมดทุกอย่างครับ ระหว่างรอหมามีเข้าไปซื้อขนมป๊าก็พาน้องกัดมาดูเรือที่ล่องอยู่ในแม่น้ำเอบิสุนะครับ เพราะจุดนี้มีบริการขายตั๋วหรือใครที่มีบัตร Amazing Pass ก็สามารถขึ้นได้เลยนะ เดินเดินอยู่ป๊ามันอยากคีบตุ๊กตามาให้ลูกก็เลยแวะมาลองเล่นกันก่อนนะครับ
ตึกนี้ เพื่อลูกชาย
ตรงนี้จะเป็นร้านเกมและร้านคีบตุ๊กตาขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเส้นหลักของโดทงโบริเลยนะครับ
การรอดูป๊าป๊า ตึกนี้ตึกนี้ โอ๊ย ทำไมไม่เป็นเราอ่ะ
อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวจริงๆ ไปซื้อเอาดีกว่าไหมลูกอุ้ยหกพัน ป่ะ ดูลูกชายดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ามีข้างหน้าอีก
ป๊ามันยังไม่ยอมก่อนกลับขอลองอีกสักครั้ง
เดี๋ยวเต็มเลย
จะบอกว่าตู้คีบตุ๊กตาพวกนี้สามารถตัดเงินจากบัตรซุยกะเราได้นะ
ถอยได้ถอยได้ถอยได้
ได้แล้วน้องการ
ส่วนตัวก็ไม่คิดว่าจะได้นะ แต่ก็ได้มาให้ลูกเฉย ดูๆแล้วคนที่ดีใจมากกว่าลูกก็คงจะเป็นตัวป๊ามันนี่แหละ
ดีใจว่ะได้ โอเคอะป๊าป๊าความรู้สึกเป็นไง ขอสอบถามหน่อย
ตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่าปกปกติก็ไม่ได้เล่นเลยนะ
อ่ะ ไม่เคย อันนี้ถ้าเที่ยวครั้งที่สอง
ใช่
เออ แกะให้ลูกก่อน
อันนี้นี่นี่ไปไปฮะ
เย้กลายถือว่าออกตรงนี้ได้แล้วนะครับ <laughs>
ร้านทาโกะเจ้าประจำนะครับ มากี่ทีก็ต้องร้านนี้
ใช่มา
ในเช้าวันที่สองเรากำลังเดินทางไปที่ปราสาทโอซาก้ากันนะครับ
ออกทางไหนออกทางนี้เหรอ ข้ามเลยเนาะ
มาหมดเลย
<laughs> เจ้า ไป เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปปราสาทโอซาก้านะครับ อยู่ข้างหน้านี่เอง นี่
ปราสาทโอซาก้าที่เรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับจัดเป็นหนึ่งในปราสาทที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
ไป ข้ามข้ามข้าม
ไม่เคยมาหน้าแบบซากุระสักทีนะ นี่เป็นครั้งแรก ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบหน้าหนาว ซึ่งก็มีแต่ความแบบว่าต้นไม้ก็จะแห้ง
ขนาดตัวเองบอกหน้าซากุระทำไมมันยังหนาวอย่างนี้วะ
ไม่รู้
เออ
<laughs> ตอนดูอุณหภูมิ รู้สึกว่ามันอุ่นกว่านี้นะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ตัวปราสาทโอซาก้าแล้วนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่ใครมาโอซาก้าก็ต้องแวะเข้ามาชมกันสักครั้ง แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าที่นี่เขามีเนื้อที่ขนาดใหญ่และกว้างมาก กว่าจะเดินเข้ามาถึงก็ใช้เวลาอยู่นะ เดินขึ้นมาถึงเราก็จะพบกับปราสาทโอซาก้านะครับ เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ โดยที่นี่ก็จะเปิดให้บริการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ
ข้างนอกปราสาทโอซาก้าก็จะมีของกินมาตั้งอยู่นะครับ
ตอนนี้เราก็จะหาอะไรกินกันก่อนนะครับ ตรงบริเวณรอบๆตัวปราสาทนี่แหละ หลายๆร้านก็จะมาตั้งขายกันอยู่นะ มีของให้เราเลือกกินเยอะแยะเลยครับ
นู่นนู่น อันนี้อะไรไส้กรอก <laughs> เราซื้อนี่กินนะ ลองโปเตโต้ ใส่ชีส
ได้แล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยน ได้แล้วโอ้น่ากินมาก ลองโปเตโต้ <laughs> มีกินแหละ
เอาไปเรื่องของกันละ
เออ มาไหมมาไหมมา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 
ออกมาจากปราสาทโอซาก้าแล้วก็จะพาลูกมาเที่ยวที่สวนสัตว์เทนโนจิซูกันนะครับ เป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่ใจกลางโอซาก้าที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยนะ
ไปสวนสัตว์กัน ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันหน้า
นี่เขียวละ
สวนสัตว์เทนโนจิซู นี่
วันนี้เป็นวันของน้องกัสนะ
ใช่วันนี้ให้น้องกัดหนึ่งวัน
ก็ ใช่หนึ่งวันเต็มเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน
ได้มาแล้ว เด็กฟรี น้องกัดฟรี
เราก็ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะครับ โดยราคาตั๋วของผู้ใหญ่อยู่ที่คนละห้าร้อย
ใช่
เยน ส่วนเด็กและคนที่มีบัตรโอซาก้า Amazing Pass นี่เข้าฟรีนะครับ
กระจายแล้วลูกไป
<laughs> ไปพาลูกไปดูสัตว์ก่อน น้องกัดชอบสัตว์มาก ดูแมปก่อน เราดูแมปก่อน
ไปไหนวะ
อันนี้อยู่ฟลามิงโก้
น้องการ Are you ready?
เดี๋ยวไล่ไปก็จะเป็นพวกจระเข้ โอ้ มี polar bear ด้วย
ไป
โอเค
วนเลยเนาะ ฟาร์ม
เออ
<laughs> ฟลามิงโก้สีอะไร สีชมพู เห็นไหม เห็นไดโนเสารัสไหมลูก
ที่นี่ถือเป็นสวนสัตว์อันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ มีสัตว์น้อยใหญ่มากกว่า หนึ่งพัน ตัว และแต่ละตัวของเขานี่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ
โอ้โห ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อ โอ้ นี่อะไรเนี่ย ของน้องที่ตุยแล้วเหรอ
น่าจะนะหรือเปล่า
เห็นไหมลูก
ออกจากสวนสัตว์เทนโนจิซูนะครับแล้วก็จะไปต่อกันที่อควาเรียมคายูคังเลยนะ
ถึงแล้วนะครับอควาเรียม อะไรนะ
อควาเรียมนะ ไคคุคางไม่มั่นใจ
ไคคุกคานหรืออะไรเนี่ยเนี่ย
หาที่เข้าจองตั๋วก่อนเพราะว่า
อควาเรียมใหญ่ในโอซาก้านะครับอันนี้
เพราะว่าเพราะว่าคนเยอะเรารีบจองตั๋วกันเลย
โอเค เดี๋ยว
อันนี้อีก
คนเยอะมาก เดี๋ยวผมรีบไปจองตั๋วก่อน รีบไปซื้อตั๋วก่อน
ไม่ได้จองมาจากกรุ๊ปนะโอ้โห
อควาเรียมคายูคังนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชื่อดังในโอซาก้าที่จะตั้งอยู่ตรงซันตามาเรียและเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำว่าต้องมาให้ได้นะครับรับรองว่าเดินดูสัตว์ใต้ทะเลเพลินทั้งเด็กและผู้ใหญ่แน่นอนครับ
<laughs>
เดินเข้ามาข้างในเราก็จะพบกับสัตว์น้ำหลากหลายชนิดเลยนะส่วนตัวผมชอบนะครับลูกชายได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะมาก ต้องบอกว่าที่นี่เขายังขึ้นชื่อว่าเป็นอควาเรียมที่ใหญ่ระดับโลกเลยนะ ส่วนจุดไฮไลท์ของเขาก็คือฉลามวาฬตัวเบิ้มที่จะว่ายน้ำโชว์ไปมาให้เราได้ดูได้เรียนรู้แบบใกล้มากๆ บอกเลยว่าตัวผมกับลูกชายนี่ตื่นตาตื่นใจสุดๆ เพราะเหมือนเราหลุดเข้าไปในโลกที่อยู่ใต้ทะเลเลยนะครับ ออกมาจากอควาเรียมแล้วก็จะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์เทมโบซานกันนะครับ
เดี๋ยวเรากำลังเดินไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ ใหญ่มาก น่าจะเห็นวิวโอซาก้าแบบเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน
เราจะซื้อตั๋วกันที่ชั้นสองนะครับ ผู้ใหญ่คนละเก้าร้อยเยนและเด็กสี่ร้อยห้าสิบเยน
มันกำลังขึ้นไป
โดยจะมีกระเช้าให้เราเลือกสองแบบนะ เป็นแบบธรรมดากับแบบใส ส่วนตัวผมเลือกแบบธรรมดานะครับ ถ้าเป็นแบบใสจะรอคิวนานมาก ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเราก็จะเห็นวิวของโอซาก้าเลยนะครับ ก็นั่งดูวิวเพลินอยู่แหละ แต่ก็แอบเสียวนิดนึงเพราะมันสูงมาก โดยเราจะใช้เวลานั่งประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งรอบนะครับ จบภารกิจพาลูกดูสวนสัตว์และดูอควาเรียมนะครับ เราก็จะมาหาของกินกันที่เดิมครับ โดทงโบริรอบนี้ปาเรียกร้องเลยขอร้านอาหารที่ไม่ใช่ราเมงแล้ว
กินข้าวกันนะ
ต้องบอกว่าร้านนี้น่ากินมาก อาหารก็อร่อยแถมได้เครื่องดื่มเย็นๆนี่ถูกใจป๊าสุดๆ
ข้าวหน้าปลาไหล อืม
เป็นไง อุ้ยโทษลูก
หลังจากที่อิ่มท้องกันแล้วเราก็จะเดินเล่นหาซื้อของกันก่อนนะครับ
<laughs> ดูบ๊ายบาย เอ เอ เอ
ก่อนที่จะกลับเข้าที่พักเราจะไปซื้อของที่ดองกี้กันอีกรอบนะครับ
เจเจ
เพราะคืนนี้เราจะต้องแพ็คกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้แล้ว
แต่เราเข้าดองกี้อีกอะ
เช้าวันที่สามเราจะไปที่ศาลเจ้าหัวสิงโตกันก่อนนะครับ
ถึงแล้วศาลเจ้า
ศาลเจ้า
หัวสิงโตนะครับ
มันเรียกอย่างนี้เลยใช่ไหม
น่าจะใช่นะ อยู่ตรงนัมบะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลเจ้าหัวสิงโตหรือศาลเจ้านัมบะยาสกะแล้วนะครับ ที่นี่เป็นศาลเจ้าเล็กๆในย่านนัมบะจะมีจุดเด่นคือหัวสิงโตยักษ์ขนาดใหญ่ โดยมีความเชื่อกันว่าสามารถที่จะกลืนกินสิ่งไม่ดีและนำพาโชคลาภมาให้ จึงเป็นที่นิยมของการขอพรในเรื่องของความสำเร็จและโชคลาภนะครับ ใครที่เป็นสายมูแล้วมาเที่ยวโอซาก้าจุดนี้คือพลาดไม่ได้เลยนะออกจากศาลเจ้าหัวสิงโตเราก็จะมาปราสาทโอซาก้ากันอีกรอบนะครับ มาเดินเล่นกันที่สวนหมามีอยากมาดูซากุระก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับไทยนะ
นี่เป็นส่วนของ park นะครับ
ต้องบอกว่าโชคดีมากวันนี้ซากุระค่อนข้างบานเต็มที่เลยนะครับ
ในปราสาทโอซาก้า คนเขาก็มาปิกนิกกัน ชิลๆครับ ตรงนี้ซากุระบานเต็มเลย
สวยมากอ่ะ